อยากเห็นเป็นดวงดาวดวงใหญ่ๆในสังคมไทยนะครับคำว่าดวงดาวไม่ได้หมายความว่าเป็นนักแสดงหรือเป็นซูเปอร์สตาร์แต่เป็นดวงดาวคือสปอตไลท์ส่องให้คุณนะครับเราเริ่มต้นฉายแสงให้กับคุณแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะพูดอย่างไรให้คำพูดของคุณกลายเป็นคำพูดที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย ก็วันนี้นะฮะรู้สึกภูมิใจมากขอเสียงหน่อย โอเค พลังพลังฮะ ten year anniversary นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มเปิดประเดิมจริงๆวันแรกสำหรับน้องทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนนะฮะพลังที่เขาเตรียมตัวกันมาหลายเดือนบางคนเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาปีกว่าเพราะว่าประกวดละค้างโควิดกันมานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ปล่อยของกันเต็มที่ก็อย่างที่สภาพที่เห็นนะครับว่า ไม่มีใครยอมใครหรอกครับเพราะว่าโอกาสมาถึงแล้วฆ่าได้ฆ่าตีได้ตีนะฮะเต็มที่ทุกคนครับ
อ่ารู้สึกในภูมิไหมพี่ณวัฒน์
พี่ณวัฒน์ค่ะแล้วได้จากเห็นผลงานน้องๆแต่ละคนที่วันนี้เตรียมพร้อมมาเป็นไงบ้างคะ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะฮะสาเหตุสำคัญเลยก็คือว่าความตั้งใจของเราเนี่ยเราเป็นคนธรรมดาแล้วเราอยากสร้างทุกอย่างให้มันเป็นที่ประจักษ์ของผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ยความศรัทธาความซื่อสัตย์ความจริงใจแล้วก็ความยุติธรรมมันส่งผลสิบปี ten year anniversary ของเราทำให้คนยอมรับมากขึ้นครับ
เห็นแบบนี้นี่อยากพาไปอินโดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเลยไหมคะ
เออมีตังค์ไหมฮะ <laughs> ขอยืมหน่อยก็จริงๆแล้วเรามี soft opening นะครับก็วันที่เจ็ดกลางคืนนี้ก็จะล่องเรือทุกท่านแต่ไม่อนุญาตให้ไปนั่งท้ายเรือแล้วฉี่นะฮะ ก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยแล้วก็คนที่ไม่ได้ไปก็ฝากติดตามได้ถือว่าเป็นนะฮะงานแรกที่เราเป็นการแบบเฮฮาปาร์ตี้กันในเรือนะครับสนุกสนานกันในวันที่เจ็ดตอนกลางคืนครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อยากที่จะดูแลทุกคนอย่างดีก็เป็นมิติใหม่แห่งการประกวดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยชีวิตของคนเรามันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการเป็นนักแสดงการเป็นดาราอย่างเดียวมันเป็นได้หลายอย่างรวมถึงหนึ่งในนี้จะเป็นนางเอกหมอรำทันทีขึ้นโชว์ทันทีในคืนต่อไปกับระเบียบวาทศิลป์ครับ
ค่ะบอสค่ะแล้ววันนี้เริ่มเก็บคะแนนหรือยังคะ
เป็นใครต้องคอยติดตาม อะไรครับ
วันนี้เริ่มเก็บคะแนนหรือยังคะ
เก็บมาประมาณตั้งแต่ประมาณสักสองเดือนที่แล้วแล้วฮะนะ แต่ว่าวันนี้ผลการเก็บคะแนนก็อาจจะคลาดเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงผลค่อนข้างเยอะเพราะว่าเจอตัวจริงแล้วอึ้งไหมครับนะ มาเฉพาะการมาปรากฏตัวที่นี่ก็ถือว่าเป็นการทุ่มทุนของทุกคนแล้วก็มีการสร้างครีเอทีฟค่อนข้างเยอะครับ
พี่ณวัฒน์ปีนี้จะมีการจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีไหมครับ
ก็เอาจริงๆแล้วก็มีถ้าถามว่างบประมาณก็ใหญ่กว่าทุกปีแน่นอนเพราะว่าเราทุ่มเต็มที่เต็มความสามารถที่เราทำได้ในยุคโควิด สิบเก้า นะครับเราอยู่ด้วยกัน ยี่สิบแปด วันเต็มๆจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะเราอนุญาตให้กลับบ้านได้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี่คือการลงทุนแล้วก็การดูแลอย่างดีอาหารครบทุกมื้อ entertain ดีโรงแรมที่พักดีทุกอย่างดูแลหมดนะครับตั้งแต่วินาทีที่ก้าวเข้ามาในกองประกวดของเราจนวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงจะอนุญาตให้กลับบ้านแล้วก็ production ไม่ต้องห่วงครับเต็มที่เท่าที่จะทำได้อะไรดีๆก็เก็บมาไว้ที่มิสแกรนด์ให้หมดครับ
ตัวเลขของงบประมาณในปีนี้
โอ้ยมันก็เป็นปกติครับถ้ารวมของรางวัลรวม production ปีนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่ห้าสิบล้าน เพราะโดยปกติเราจะมีงบอยู่สามสิบกว่าล้าน ปีนี้ก็มีระเบียบวาทศิลป์เข้าไปนะครับ แล้วก็มีรอบพิเศษหลายรอบนะครับ แล้วก็ลงทุนสิบคนสุดท้ายได้มงกุฎทั้งหมดทุกคน เป็นมงกุฎเพชรแท้นะครับ เจอกันหน้าโรงรับจำนำได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสิบคนสุดท้ายได้คนละแสนนะครับ แล้วก็มีมงกุฎ แล้วก็มีเพชร แล้วก็มีทุกอย่างเราเน้นของรางวัล เพราะว่าทุกคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี ในยุคที่โควิด สิบเก้า เราก็ตอบโจทย์นี้ เพราะฉะนั้นก็ทุ่มกันนิดหนึ่งครับ เกือบห้าสิบล้านครับทั้งหมด รวม production ด้วยนะครับ
บอสครับปีนี้ถือว่าตัดสินยากไหมครับเพราะว่าสวยๆทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีฮะ เพราะว่าผลการตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องที่เริ่มต้นปั๊บมีความรู้สึกว่าลำบากมาก เพราะว่าถ้าชอบสาย สาม บี ก็คือ Body Beauty แล้วก็ Brain เนี่ย ผมว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect แล้ว สาม บี มีครบ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวครับ เหลือจังหวะ เหลือโอกาส แล้วก็เหลือ trick ต่างๆ ที่จะทำให้เขากลายเป็นคนที่ outstanding ออกมาให้เยอะที่สุด เรากำลังมองหาผู้หญิงที่เราสามารถทำงานด้วยได้ เราสามารถเอาเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ เอามาเป็นปากเสียงให้กับประชาชน รวมถึงสามารถยืนอยู่บนลำแข้งตัวเอง และช่วยตัวเอง ช่วยครอบครัว และการช่วยเหลือสังคมได้ในอนาคตครับ
พี่วัดอยากเห็นอะไรในตัวมิสแกรนด์ของพี่ในปีนี้มากมากกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาไหมครับพี่
อยากเห็นเป็นดวงดาวดวงใหญ่ๆในสังคมไทยนะครับคำว่าดวงดาวไม่ได้หมายความว่าเป็นนักแสดงหรือเป็นซูเปอร์สตาร์แต่เป็นดวงดาวคือสปอตไลท์ส่องให้คุณนะครับเราเริ่มต้นฉายแสงให้กับคุณ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะพูดอย่างไรให้คำพูดของคุณกลายเป็นคำพูดที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย ในปัจจุบันนะฮะเศรษฐกิจสังคมการเมืองค่อนข้างที่จะล้มเหลวในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ เราเองก็เป็นคนตัวเล็กๆ น้องๆก็เป็นคนตัวเล็กๆทุกๆคนนะโอกาสแบบนี้เรามีพื้นที่ให้ เรามีโอกาสให้ เรามีพี่ๆนักข่าวให้ เพราะฉะนั้นคุณจะพูดอะไรให้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนไทยส่วนรวมในระบอบของเราได้บ้าง ผมว่าอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงสุดมากกว่ามงกุฎครับ ซึ่งคนไหนที่ไม่ได้มงกุฎกลับไป สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้ ผมว่าก็เป็นชัยชนะของผู้หญิงไทยประเภทหนึ่งครับ
เกณฑ์การตัดสินมันจะต้องเข้มขึ้นกว่าเดิมไหมครับพี่ณวัฒน์เพราะว่าพี่ณวัฒน์ต้องแบบเฟ้นหาแบบดาว
โอ้
เพราะสิบปีด้วย
ดาวดวงใหญ่
เอ่อหนักกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าเอาตรงจริงเอาจริงๆนะครับ ตอนนี้สามารถสวมมงกุฎที่หนึ่งได้ไม่ต่ำกว่าสิบคน อยากจะพูดชื่อจังหวัดเลยก็เกรงใจอยู่
แสดงว่าเลงแล้วแสดงว่าเลงแล้ว
เอามันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะ
ได้ไหมคะ
อ่า
แกล้งแกล้งแกล้งได้ไหมคะแกล้งแกล้ง
ไม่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 แกล้งแกล้งก็มันมีตั้งแต่มีตั้งแต่สายแบบสายหุ่นดีจิตจัดจัดเลย
อ่า
สายพัฒนาตัวเองจากแบบการประกวดมิสแกรนด์มาแล้วหลาย ๆ ปี บางคนกลับมาใหม่แทบจะทำไม่จำไม่ได้
อ่า
นะครับพูดตรงๆนะฮะแทบจะจำไม่ได้มีบางคนหนึ่งประกวดปีปอไหมกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหจำเกือบไม่ได้นะครับอย่างหลายๆจังหวัดก็เคยประกวดมิสแกรนด์มาแล้วอันนี้ก็คือลูกหม้อเก่านะฮะที่กลับไปพัฒนากลับมาส่วนมือใหม่หัดขับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหัดขับนึกว่ามารถไฟฟ้านะฮะขับเร็วมากเลยนะฮะอันนี้ก็มีรวมถึงนะครับผู้ที่ลงสนามมาค่อนข้างเยอะหลายเวทีแล้วผมว่านี่คือการรวมความฝันการรวมความหวังซึ่งผมจะไม่ทำให้น้องๆผิดหวังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเอาสิ่งที่สำคัญที่ยึดหลักก็คือความยุติธรรมและโอกาสนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น มันยากครับแต่สุดท้ายในวันที่สามสิบเมษายนนะฮะพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนักนะฮะ เนื่องจากว่าสุดท้ายมันจำเป็นต้องยอมให้เหลือเพียงแค่ ห้าคนสุดท้ายแล้วจะมีคนเดียวในห้าคนที่ได้มงกุฎใหญ่ Golden Crown ของเรามงกุฎทองคำของเรากลับไปครับ
พี่ณวัฒน์กังวลเรื่องสถานการณ์โควิดไหมฮะแบบ
ไม่กังวลครับปัจจุบันเนี่ยผมว่าโควิดเป็นเรื่องปกติ ผมเพิ่งกลับมาจากโคลัมเบียเมื่อคืนนี้นะครับโคลัมเบียนะครับเอกวาดอร์แล้วก็เปรูเนี่ยไม่มีมาตรการเรื่องโควิดเลยผมสามารถเข้าประเทศได้โดยที่สแตมป์เสร็จแล้วเข้าไปหลั่นล้าทำอะไรก็ได้ไม่ตรวจสักครั้งเดียวทุกที่ไม่มีวัดอุณหภูมิไม่ใส่แมสไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นชีวิตต้องเดินต่อผมถามว่าระหว่างโควิดนะกับการไม่มีกินเราต้องหยุดอยู่กับที่อะไรน่ากลัวกว่ากันเพราะฉะนั้นโควิดเรามีหน้าที่ป้องกันเท่าที่เราป้องกันได้นะครับแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะกลัวต่อไปแล้วไม่ฉะนั้นเราจะล้าหลังกว่าคนอื่นเยอะมากครับไม่เคยกลัว
แล้วในกองเรามีการป้องกันแบบไหนบ้างครับ
ก็ พี ซี อาร์ กันทุกคนก่อนเข้ากองนะครับแล้วก็มีการตรวจกันทุกๆสองวันนะครับก็จะเป็น เอ ที เค ไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครเป็นก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจะรักษาให้นะครับเดี๋ยวจะดูแลให้แล้วก็ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องนานถึงเจ็ดวันสิบสี่วันนะผลออกมาสองครั้งไม่เจอก็ถือว่าเสร็จสิ้นการรักษาครับ
มั่นใจว่ามิสกองมิสแกรนด์เอาอยู่เนาะกับสถานการณ์แบบ
เออผ่านมาประมาณสามซีซั่นแล้วนะฮะเป็นกองประกวดที่มีการทดลองโควิดกันค่อนข้างตลอดเวลาประสบการณ์ค่อนข้างชินแล้วผมว่าทุกคนคงเข้าใจได้ว่าปัจจุบันโควิด สิบเก้า ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรในสังคมแล้วครับ
อ่ะ สุดท้ายค่ะพี่วัดฝากเวทีแกรนด์ปีนี้หน่อยค่ะความเข้มข้นต่าง
ครับ ก็ฝากเวที Miss Grand Thailand นะครับสิบปีในการเฉลิมฉลองปีนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็นาทีนี้อยากจะฝากทุกคนว่าต้องคอยสนับสนุนน้องๆอย่างเดียวครับไม่ต้องตำหนินะครับเชียร์ใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะครับอย่าไปตีคู่แข่งนะฮะเดี๋ยวคู่แข่งเขาทนไม่ไหวเขาตีกลับนะฮะเพราะฉะนั้นเราเชียร์กันแบบสร้างสรรค์แต่เต็มที่ทุกๆนาทีจากนี้เป็นต้นไปสามสิบเมษายนรู้ผลแน่นอนครับ
ๆ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ